สวัสดีค่ะพวกเรา Something
สเต็ง
อ่ะเอาเข้าเรื่องเลยเพราะว่า
เป็น เราเป็น unit ย่อย
unit ย่อย unit ย่อยมาวันนี้มาแค่3คนก็คือคราวที่แล้วว่าเราอะลงรีวิวว่ามีเรื่อง
ใช่
Nevertheless เนาะที่แบบว่า
เออแนะนำซีรีส์น่าดู
แนะนำซีรีส์น่าดูแล้วตอนนี้เราก็ติดตามมันมาถึงจน
เออ อิน
EP 4 แล้ว EP ล่าสุด
แล้วทำไม
มันไม่ไหวแล้วแม่
มัน
ต้องหาเพื่อนคุยด่วน
ต้องหาเพื่อนเมา
จริง มันคือแบบมันอยากจะเมาอะแล้วมันแบบ
อันนี้บอกไว้ก่อนว่า spoil นะจ๊ะ
spoil นะคะ
spoil นะ
และนี่คือยูนาบี
เต็ม เต็มแล้วเต็มเต็ม
เต็มแล้ว
หรอเต็มเต็มหรอมัน
เต็มปะ
โอเค
อ่ะก็คือ EP 4
อ่ะแล้ว EP 4มันเริ่มยังไงนะ
ก็คือว่านางยูนาบีอ่ะนางยอมให้
มัน
ใจยอนแบบ
อ่า
กินแล้วนางกินกันแล้วสองคนนี้หลังจากที่แบบว่าในหัวเนี่ยตีกันไปกันมาว่า
อ่ะอีอาอีอาอุ้ย
ฉันจะยอมไหมฉันแบบ
ดีไหมเราดีไหม
แต่จริงๆก็อยากได้นั่นแหละทำมาเป็นเล่นตัวอีดอกคราวนี้เจอเขาทำไมคะเอาปกเอาผมลงก็คือ
เออ เออ
ฟู
ละทวยค่ะฟูเลยเนาะ
เฮ้ยแต่ละถวยจริงตอน EP 3อ่ะก็คือแบบโหเจออย่างนั้นนะตอนเช้าๆเนาะ แล้วก็ต่อด้วยการที่เขามัดผมให้กันน่ะโอ้โหซินนั้นนะขอ
อืม
คนลุก
คนลุก
ขนลุกจริง
เฮ้ยแต่ตอนนั้นผมมันนานนะ
นาน
นานนาน
ใช่ไหมอย่างเงี้ย
มาก
นี่หลับไปตื่นหนึ่งอ่ะ
ก็จะล้วงเข้าไปหลังคอ
ซีรีส์มัน slow slow
แล้วก็คือแบบซ
เออ หมับหมับี่
โครงทรงคังก็คือแบบ
ก็จะคานอ่ะก็จะคานเข้าไปอ่ะเป่าผมอยู่อ่ะ
จริง แหมเจอแบบนั้นใครก็ต้องยอมป่ะ
เราก็เข้าใจเราเข้าใจยูนาบีนะว่าทำไมมันแบบถึงลังเลกับความแบบอ่ะความหล่อก็หล่อแต่ว่าความแบบไม่จริงใจก็สัมผัสได้นิดนึงความเข้าถึงยาก
ยอมสายตา อืม อืม
ใช่แต่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาเป็นว่า EP 4เนี่ยยูนาบีก็ได้กินกรุบ
ใช่หลังจากที่เขาแบบกินกู
แล้วก็กินกันมาเรื่อยๆโอ้โ
เรื่อยๆกี่ครั้งวัน
อีซีนที่กอดกันบนที่นอนแล้วแบบ
ห
เปลี่ยน
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ไปเรื่อย
เรื่อยๆเปลี่ยน day one ไป
เรื่อยๆ อ่ะ
กรีดแบบกรีดออกมาเลยแค่นอนก่อนแล้วก็แบบอ้า
เรื่อยๆอ่ะ แต่ชีวิตจริงถ้าเกิดท่านั้นก็คือเหน็บทีวีนะ
ขาแขนชา
ทีวีกินแขนนะ
บ้าแต่ชีวิตจริงเขาก็ทำกัน
เขาตัวเล็กๆเปล่าเราตัวใหญ่
เอาเหรอ
คนตัวเล็กๆผู้ชาย
แบบผู้ชายตื่นมาเฮ้ยเธอเราแขนหายเธอเราแขนหาย
แครี่ได้
แขนชา
เพราะว่าเหน็บกิน
เป็นอัมพฤกษ์ไปเลย
เออมันก็แบบเป็นแบบ feel กินกับนะอันนั้น
กินกันไปกิน
อ่
ว่าเหมือนใช้ชีวิตด้วย
มา
า
กันหลายๆวันแต่ว่าการใช้ชีวิตของยูนาบีกับพักจาออมมันคือแบบ
ใช่ อืม
เหมือนแบบเพื่อนมีใช้ชีวิตอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
ทุกวีคทุกสัปดาห์ friend with benefit
มี แต่แบบชีวิตกลางคืนมีแต่เรื่อง
อืม
เอ
แบบเรื่องเซ็กอะไร
ใช่
อ
ประมาณนี้
ไม่แต่อีตัวยูนาบีนางก็แบบพูดเองนะว่าฉันไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้แบบ
นางปากแข็ง
เออ
เกี่ยวกับ
ไง
อ้าวก็ต้องมันรู้นี่ว่ามันรู้ว่าใจออนเป็นคนยังไงแล้วมันอาจจะ
ใช่ไหม
คือ
เออ
ทำยังไงให้ใจออนอยู่กับมันก็เลยพูด
อ
เออใช่มั
แบบนั้น
ืม
นรู้จริงว่าแบบจะเอาเป็นคนแบบไม่
เออถ้าไปหาความจริงจัง
เออ
ตกลงปรง
กับคนแบบเนี้ยก็น่าจะหายไป
ใช่
อืม
หรือเปล่า
ก็มันคือนางคิดว่าอันนี้มันยังไม่ใช่ความรัก
เออ
ถูกไหม
เออใช่
อืม
ก็คือแบบว่าเวลากินกันทีไรหลังจากกินเสร็จก็แบบฉันเดาใจเธอไม่ได้เลย
รู้ เอ
อะไรอย่างเงี้ย
เธอ
เล่นกับไฟ
อ
เหมือนตอนมันจะ
ตอนวันเกิดไง
มีตอนที่นางไอเนี้ยวาดรูปอะ
อืม
วาดรูปอะก็แอบวาดอะเห็นปะ
เออแล้วก็รีบปิด
เออ
เธอผู้หญิงที่ไหนไม่อินแล้วก็บ้าหรอ อินขนาดนั้นนะ
สุดท้ายแล้วก็อิน
โอ้สุดท้ายอินจริง
เออ
อืม
แล้วทำไมแต่ว่าจุดพลิกผัน
มันมีตัวแปรไงคะ
ใช
น้อง่
น้องก๋วยเตี๋ยว
น้องก๋วยเตี๋ยวชายสี่มีเกี๊ยวของเรา
น้องก๋วยเตี๋ยว
ดอฮยอก
พี่ดอกพระรองน่ารักมากแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยตายิ้มนี้มัน
พระรอง ก็คือเขาปล่อยพระรองมาเพื่อที่จะพิ่สูจน์ใจของยูนาบี
ใช
ยูนาบี
ว่าแบบ อ่ะยังไงหลัง
เป็นตัวเปรียบเทียบแหละจริงๆ
เอ
จริงจริงจริง
แล้วว่าเปรียบเทียบ
อ
อืม
โดฮยอกกับแจออนว่าแบบเฮ้ยอ่ะชะนีอ่ะจะเลือกใครดูมันมีคนที่ดีขนาดเนี้ยมาอยู่
อืม เออผู้ชายแบบ อืม
พระรองที่เป็นสูตรสำเร็จประมาณหนึ่งนะ
ตรงหน้าอย่างเงี้ย
เออ
ที่แบบ
เออ
อบอุ่น
อบอุ่นเป็น
take care
และอาชีพเขาว่าโอ้
เห็นความสำคัญ
โอ้โหทำอาหารเนาะ
เชฟ
ไม่เดี๋ยวก่อน
พ่อครัว
ย้อนกลับไปที่ EP ที่มันไปกินข้าวกันตอนเช้าอะนั่นก็คือ
เออ
โดฮยอกใช่ไหม
เหมือนที่เป็นคนเสิร์ฟใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่โดยอกอะเป็นคนเสิร์ฟแล้วก็แบบว่าเอ๊ะยูนาบีได้ยินชื่อคนพูดยูนาบี
ใช่ใช่
ใช่ใช่เออ
แต่คนไม่
แต่ว่า
เออ
คงไม่ใช่หรอก
นางเอกไม่ได้มาวันนั้นอะ
นางเอกไม่ได้มาเป็นเพื่อน
เออ
อ่า
นางเอก
อ่าอะไร
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวมหา
อืม ใช
ใช่
ลัย่
อย่างนั้นก็คือนั่นแหละก็คือฟินเจอกันที่
รถเมล์
รถเมย์กับมันฝรั่งที่แบบตกลงมาแล้วก็แบบ
หล่น น่ารัก
น่ารัก
โอ๊ยกลาง
มาก
มากตกมาตั้งเยอะ
ร่มอ่ะแล้วตอนที่มันบอกว่า
เปล่ามันฝรั่งไปไหนอะนะ
มันเออแล้วก็ไปอยู่ใน
โอ้ยใช่อันนั้นน่ะ
แบบอยู่ในกระเป๋าแล้วก็แบบขึ้นมาแล้วก็ฉันจะไปส่งทุกที่ที่จะไปแบบโอ๊
เออ
ย
ไม่ตอนแรกอะกูไม่คิดว่าเขาจะมากางร่มให้
มันมึงเลือกใคร
นี่คิดว่าจะเป็นแจออนตอนนั้นอะแต่เอ้าผิด
นะ ใช่คิดเหมือนกันว่าเป็นแจ
เออเออกู
หวังแต่เป็น
ออน
ก็คิดว่าใจออน
พระรอง
แต่กูก็คิดในใจนึกว่า
เออแต่ฟินกว่านะ
ใจออนอะไม่ทำหรอก
แต่นี่ว่าฟินกว่า
เป็นกว่า
ฟินกว่าเยอะมากเลยอะ
จริงจริงจริง
เฮีย
นี่ว่าตั้งทีมเลยดีกว่าค่ะว่าพระรองหรือพระเอกมาเลย
เออ
เออ
นี่ทีมพระรองเพราะว่าชอบคนอบอุ่นอะไม่รู้ดิ
อื ม
ไม่เขินไม่เขิน
นี้ดูแบบคนที่ไม่เคยอ่านเว็บตูนนะคะนี่บอกไว้ก่อน
หรอ มันไม่อ่านนะมันไม่เอากลัว
แต่เดี๋ยวนี้จะอ่าน
อ่ะ
คือเรื่องอ่ะคือรู้ว่าเรื่องอ่ะดำเนินไปปั๊มยังไงอันเนี้ยพอเรื่องจริงๆอ่ะมันเดาออกแหละ
อืม
แต่ก็คือแบบที่ดูแบบก็เลยเดี๋ยวกูกั้นใจอ่านเว็บตูนไปก็ได้เพราะว่าถึงกลับมาดูซีรีส์อ่ะมันก็คงแบบคนละ feel กันอยู่ดีเพราะซีรีส์มันให้ความแบบกรีดกราร์ดตลอดเวลาเออแต่เนี่ย
เออ แต่ไม่แน่แบบสำหรับซีรีส์เขาอาจจะแบบ
พลิกกัน
พีค
อ่า
นิดนึงหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจทางทีมพระรองก็ต้องออกตัวไว้ก่อนไงเผื่อพระรองได้เป็นพระเอกทำไง
นางเอกหวั่นไหวยังวะกับพระรอง
ยัง
ไม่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 
ไม่
ไม่เลย
ยัง
เขาบอกว่าเหมือนอีพระรองมันก็มีตัวแปรอะไรอีกเยอะเนี่ยเยอะแยะนะ
นะ
อ๋อก็ยังมีปมต่าง
เรื่องแบบเรื่องอดีตของพระรองก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ๆอ่ะโชคเป็นทีมแหละ
ทีมพระเอกอยู่แล้ว
ความล่า
เพราะมึงชอบแบบซี่โครงมึงคือยูนาบี
ชอบชอบเล่นกับไฟ
เอ้ย
ชอบแบบ
โอ้ยมึงการที่แบบแบนๆมันก็เหนื่อยเนาะแม่
ชอบมันมีแรงไง
มันอยู่ก็นี่เคยบอกแล้วที่คอมเมนต์แบบกับเพื่อนๆเลยบอกว่ามันอยู่ที่ช่วงอายุเว้ย
หรอ
อืม
คือเนี่ยอะสมมติช่วงอายุถ้าเกิดกูช่วงอายุเท่าพวกมึงแบบ20กว่าๆแบบกำลังแบบ
เออ
เออซ่าซ่า
ความรักเบ่งบานซ่าบๆเปรี้ยวๆอ่ะยังไงก็พักแจออนจ้ะ
เออมันก็ล่อนๆนะเนาะ
แต่พอมึง
เออ
ขึ้น30เมื่อไหร่มันจะมีความที่แบบเฮ้ยไฟอย่างพักแจออนมันจะอยู่กับเราได้ตลอดมันเหนื่อยอ่ะชีวิตมันเหนื่อยนะ
เออมันเหนื่อยจะมานั่งเล่นกับไฟอย่างงี้เพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนกูบอกว่าอยากกลับไปแล่นเหมือนยูนาบีสมัยมหาลัย
เออมันไม่ work ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นอย่างนั้น
แต่แบบถ้าเกิดมึง30กว่ายังไงอ่ะผู้ชายอย่างโดฮยอกก็คือ
หาความมั่นคง
อืม
ที่สุดคือ
กลางลม
คนลุ
คนลุกคนลุกคือ
ก
ขนลุก
นั่นคือสามีเรียกอย่างนี้ดีกว่าพักแจออนเป็นแฟนแต่โดฮยอกคือสามี
อ่ะ
อ่ะ
เออ
เห็นภาพนะ
คนที่จะคบต่ออะไรอย่างนี
ใช้ชีวิตด้วยกัน
้เออความสัมพันธ์แบบ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าชิยูนาบีนะ
เออนางจะอยากร่อนมาอีกนานแค่ไหน
ซีนาบีนางก็ยังเป็นเด็กนักศึกษาอยู่นางก็ต้องการความตื่นเต้นในชีวิตยังไม่ได้แบบ นางไอ้นี่เนี่ยแหละนี่ว่านางท้อจากการที่แบบมีความ
เออแฟนเก่ามาขอคืนดีด้วยนะ EP เนี้ย
แฟนเก่าก็ทิ้งแล้ว พอจะเริ่มแบบดูความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับอีรุ่นน้องอีรุ่นน้องก็เสือกเท
อืม เออ
อีกนาง
เออเหมือน
ไออีรุ่นน้องมันก็น่ากีนะอีตัวนั้นน่ะอีรุ่นน้องคนนั้นน่ะอีดอก
ก็ที่ นางพูดอยู่นะ งง อีดอกมาเร็วไปเร็วเวอร์
โอเค
โอเคจบเดี๋ยว EP 5เรากลับมาอีกนะเจอกัน
โอเคจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
Something บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Something.